สวัสดีครับสืบเนื่องจากคลิปก่อนผมได้อธิบายการตายแล้วเกิดใหม่ จากการให้ AI ช่วยหาข้อมูลเพื่อมาอธิบายตามหลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ต่อเมื่อสรุปการตายแล้วเกิดใหม่ ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว มันเป็นเรื่องยาก เพราะไม่สามารถวัดด้วยเครื่องมือวัดทางวิทยาศาสตร์ได้ยังไม่มีเครื่องมือใดหาคำตอบได้ ซึ่งสำหรับตัวผมเองแล้ว ผมเชื่อว่าผมตายแล้วเกิดใหม่ครับตามหลักของพระพุทธศาสนาและผมก็ขออนุญาตนำหลักเหตุผลของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ในพระไตรปิฎกมาช่วยอธิบายด้วยแล้วกันครับ เนื่องจากใช้ AI หาข้อมูลให้ยังเข้าใหม่ นาถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาประกอบกับผมเคยบวชเรียนและมีความเชื่อศรัทธา ในพระพุทธเจ้าตรงที่ว่าเมื่อย้อนไปในสมัยยุค 2,500 กว่าปีพระพุทธเจ้าใช้หลักเหตุผลบัญญัติธรรมตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ได้ด้วยพระองค์เองเป็นผู้มีความรอบรู้มีหลักคำสอนเกี่ยวกับความจริงสัจธรรมคือความจริงที่เกิดขึ้นในโลก ซึ่งพระพุทธเจ้าได้สอน ให้เราตระหนักถึงความเป็นจริง และให้เราตระหนักถึงความทุกข์และหนทางดับทุกข์และสอนในเรื่องจริยธรรมคือหลักคำสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติตามความจริง ซึ่งเป็นการเลือกปฏิบัติระหว่างสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับสิ่งที่เป็นโทษไม่เพียงแต่ต่อตนเองแต่ยังต่อผู้อื่นแม้กระทั่งพืชและสัตว์ด้วย และพระองค์ทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้วทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทพและมนุษย์ให้รู้ทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอันถะทั้งพยัญชนะครบบริบูรณ์บริสุทธิ์อันหนึ่งการเห็นพระอรหันต์ทั้งหลายเห็นปานนั้นเป็นความดี และในยุคปัจจุบันมีคนทั่วโลกให้ความสนใจในพระพุทธศาสนามากขึ้น ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัย ดังนี้ 1. ความเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม พระพุทธศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ที่มีประวัติยาวนานในเอเชียการมาของผู้คนส่วนใหญ่ไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดประวัติศาสตร์ และปรัชญาองค์ศาสนาพุทธ 2. ความเป็นมาของสมาธิและสติคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับสมาธิและสติที่เน้น ให้คนตระหนักถึงความจริง และความทุกข์และหนทางดับทุกข์ซึ่งได้รับความสนใจจากหลายคนทั่วโลก 3. ความเป็นมาของคำสอนไม่ให้เชื่อโดยไม่ได้พิสูจน์ตามหลักกาลามสูตร หรือเรียกอีกอย่างว่าเกสปุตตสูตร พระพุทธศาสนาสอนให้ไม่เชื่ออะไรทั้งสิ้น แต่ให้ทำตามคำแนะนำหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติไว้ดีแล้ว โดยทดสอบหรือพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจ 4. ความสนใจในสันติภาพและความสงบคำสอนเกี่ยวกับสันติภาพ สมาธิขันติ และเมตตากรุณา ในพระพุทธศาสนาได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกที่ต้องการความสงบใจและความสุขในชีวิต และสำหรับผมแล้วการไม่มีธรรมะนำทางเหมือนกับคนตาบอดที่มองไม่เห็นทางเดินในเมื่อผมเชื่อศรัทธา ในพระองค์ และมองเห็นการตายแล้วเกิดใหม่ ย่อมต้องยึดหลักแนวทางปฏิบัติตามหลักธรรมะของพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าผมเคยบวชเรียนอยู่ปีหนึ่งพระครูท่านพาทำวัดเช้าเย็นทุกวันหลังจากทำวัดเสร็จก็นั่งสมาธิฟังธรรมะจากพระครูทุกวันเช่นกันและทำให้ผมประหลาดใจตรงที่เมื่อเรานั่งสมาธิแล้วเกิดจิตสงบอ่านหนังสือทำความเข้าใจกับหนังสือได้ง่ายขึ้นและเวลานอนจิตของผมจะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นลักษณะนิมิตฝัน ซึ่งพระพุทธองค์ทรงกล่าวถึงสาเหตุแห่งความฝันไว้4ประการคือ 1. กรรมนิมิตกรรมดีหรือชั่วในอดีตจะมาให้ผล 2. จิตอาวรณ์จิตไปผูกพันอยู่กับสิ่งใดมากๆก็อาจฝันถึงสิ่งนั้นได้ 3. เทพสังหรณ์เทวดานำข่าวมาบอกอาจเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ได้ 4ถ้ากำเริบร่างกายไม่ปกติอาจทำให้ฝันไปได้แปลกๆการฝันก็จะจำเหตุการณ์ได้พอรางๆจึงทำให้ผมสนใจศึกษาเรื่องจิตทั้งทางปรัชญาศาสนาและวิทยาศาสตร์และก็จะนำความรู้เหล่านี้มาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกของเราเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองมันเป็นการคลายกำหนัดคือคลายความยึดมั่นถือมั่นให้เห็นตามความเป็นจริงเพื่อที่จะหลุดพ้นจากจิตที่เราไปกำหนดรู้ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ยอมปล่อยวางและถ้าเรารู้จักหลักพิจารณาการคลายกำหนัดการปล่อยวางด้วยการรู้จักรักษาศีลคือข้อละเว้นก่อนแล้วทำให้จิตใจของเราเข้าถึงธรรมะคือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาด้วยการทำสมาธิเพื่อเข้าถึงฌานเมื่อเข้าถึงสมาธิแล้วจิตเราจะบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นจิตที่ควรใช้งานเขาจะมีความเป็นกลางจะเกิดปัญญาญาณจะมองเห็นสัจธรรมข้อเท็จจริงอันประเสริฐทำให้เราสามารถนำความรู้ความจริงจากการสังเกตธรรมชาติจากการอ่านจากการที่จิตสร้างจินตนาการขึ้นเองมาเทียบเคียงเพื่อพิสูจน์ค้นหาคำตอบให้จิตเราคลายกำหนัดเมื่อจิตเราคลายกำหนัดแล้วกิจที่ควรทำเสร็จแล้วเราจะอย่างรู้มุ่งเข้าถึงนิพพานคือการหลุดพ้นจากอวิชชาตัณหาคือออกจากโลภะโทสะและโมหะแต่เราเป็นมนุษย์ทั่วไป คงไปถึงขั้นนั้นยากต้องบำเพ็ญเพียรหลายภพหลายชาติได้แค่ระงับอารมณ์คิดบวกให้สุขภาพจิตดีก็ถือว่าเก่งแล้ว ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงฌานสี่และวิชาสามกล่าวถึงการปฏิบัติด้วยความเพียรของเราที่ปรารภแล้วไม่ย่อหย่อนสติดำรงมั่นไม่ฟั่นเฟือนกายสงบไม่กระสับกระส่ายจิตตั้งมั่นมีอารมณ์เป็นหนึ่งคือสัมมาสมาธิแปลว่าสมาธิชอบด้วยฌานสี่ ดังนี้ ฌานหนึ่งจิตสงัดแล้วจากกรรมทั้งหลายสงัดแล้วจากกรรมที่เป็นอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวก ฌานสองเพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิ ฌานสามเพราะความจางคลายไปแห่งปิติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและเสวยสุขด้วยนามกายก็คือการเสวยสุขอยู่กับจิตได้คลายกำหนัดปล่อยว่างอยู่กับความว่างเปล่าแต่มีสติอยู่เป็นปกติสุขเข้าถึงตติยฌาน ฌานสี่เพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองเข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา ดังนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้แล้วจะสามารถน้อมจิตไปเพื่อเข้าถึงวิชชาสามก็ได้ ด้วยการน้อมจิตไปเพื่อบุพเพนวาสานุสติญาณคือความรู้เป็นเครื่องระลึกได้ถึงขันธ์ที่อาศัยอยู่ในก่อนเรานั้นย่อมระลึกชาติก่อนได้จุติจากภพนั้นก็ไปเกิดในภพโน้นจุติจากภพนั้นจึงมาเกิดในภพนี้ก็ได้แต่จิตเราคนธรรมดานั้นเข้าถึงได้ยากเพราะต้องฝึกจิตหลายชาติหลายภพยึดมั่นในศีลตั้งอยู่ในพรหมจรรย์ส่วนใหญ่เป็นจิตของนักบวชผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบส่วนตัวเราแค่มนุษย์ธรรมดาแค่ระลึกเหตุการณ์ได้ตั้งแต่เด็กจนโตหรืออ่านทำความเข้าใจหนังสือเพื่อใช้ข้อมูลมาเทียบเคียงก็ถือเป็นเรื่องยากต้องใช้สมาธิช่วยเช่นกัน และเมื่อน้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณเครื่องรู้จุติและอุปบัติของสัตว์ทั้งหลายซึ่งพระพุทธเจ้าจะใช้คำว่าจุติแปลว่าเคลื่อนตายจากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่งเปลี่ยนสภาพกำเนิดหนึ่งไปเป็นอีกกำเนิดหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าจิตของเราหลังตายไปย่อมมีการเคลื่อนที่หาที่อยู่ใหม่ จะมองเห็นหมู่สัตว์กำลังจุติกำลังอุปบัติเลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงรู้ด้วยตาของมนุษย์ทราบชัดหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม และเมื่อน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณความรู้เป็นเหตุสิ้นอาสวะทั้งหลายรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกนี้เหตุให้เกิดทุกนี้ที่ดับทุกนี้ปฏิปทาให้ถึงที่ดับทุกรู้ชัดตามเป็นจริงว่าเหล่านี้อาสวะคือกิเลสที่หมักหมมอยู่ในจิตนี้เหตุให้เกิดอาสวะนี้ที่ดับอาสวะนี้ปฏิปทาคือแนวทางปฏิบัติให้ถึงที่ดับอาสวะเมื่อรู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้จิตก็หลุดพ้นแม้จากกามาสวะคือความใคร่ความรักแม้จากภวาสวะคือความพอใจ ในภพความกำหนัดในภพความเพลิดเพลินในภพแม้จากอวิชชาสวะคืออวิชชากิเลสที่หมักหมมหรือโด่ง อยู่ในสันดานทำให้ไม่รู้ตามความเป็นจริงเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกแล้ว หรือจะน้อมจิตไปเพื่อเข้าถึงวิชา8ก็ได้ จะประกอบด้วย1วิปัสสนาญาณคือความรู้อันเกิดในวิปัสสนา2มโนมยิทธิญาณคือความรู้จากเนรมิตกายที่เกิดแต่ใจ3อิทธิวิทยานคือความรู้จากแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้4ทิพยโสตญาณคือความรู้จากได้ยินเสียง2ชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ไกลและใกล้ด้วยหูทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์5เจโตปริยญาณคือกำหนดรู้จิตของสัตว์และคนอื่นด้วยจิตของตนและ6ปุเพนิวาสานุสติญาณ7จุตูปาตญาณ8อาสวัคยานก็ได้อธิบายข้างต้นในวิชา3แล้วครับ ซึ่งจากการสืบค้นในพระไตรปิฎกไม่ได้อธิบายถึงลักษณะการตายไว้ละเอียดเท่าไรเพียงแค่อธิบายว่าเมื่อแตกกายตายไปเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตนรกเหตุเกิดจากหมู่สัตว์ผู้เกิดเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิหรือว่าหมู่สัตว์ผู้เกิดเป็นอยู่เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิหมู่สัตว์ผู้เกิดเป็นอยู่เหล่านั้นเบื้องหน้าแต่แตกกายตายไป เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่ได้อธิบายถึงการเกิดค่อนข้างที่น่าสนใจไว้ในพระไตรปิฎกถึงการกำเนิดและพัฒนาการของมนุษย์ในครรภ์มารดาปรากฏอยู่ในคำสอนของพระพุทธศาสนาและความจริงทางวิทยาศาสตร์โดยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ส่วนที่แตกต่างกันหรือไม่มีข้อมูลสำหรับมิติวิทยาศาสตร์คือนามธรรมได้แก่คันธัพพะหรือปฏิสนธิจิตรวมทั้งความจริงเรื่องจิตนิยามและกรรมนิยามคือว่าคันธัพพะหรือปฏิสนธิจิตหมายถึงสัตว์ผู้จะมาเกิดในครรภ์นั้นหรือจิตดวงแรกเกิดคือวิญญาณดวงแรกในชาตินี้ปรากฏขึ้นในครรภ์มารดาและดำรงอยู่แบบเกิดดับต่อเนื่องจนถึงเวลาตาย ในพุทธศาสนาการเกิดแบ่งออกเป็น4ประเภท เกิดในครรภ์การเกิดของสัตว์ที่มีครรภ์เช่นมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เกิดจากไข่การเกิดของสัตว์ที่ฟักจากไข่เช่นนกและงู เกิดจากสารเคมีการเกิดของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ผ่านกระบวนการเพศเช่น แบคทีเรีย โอปปาติกะเกิดอย่างกระทันหันการเกิดของสัตว์ในโลกจิตหรือสัตว์ในโลกพรหม การเกิดแบบโอปปาติกะถือว่าเป็นการเกิดที่พื้นฐานและจำเป็นสำหรับการเกิดประเภทอื่นๆพระพุทธองค์ยังได้ตรัสถึงความหายากของการได้เกิดเป็นมนุษย์และมีโอกาสพบพุทธศาสนาซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่มีค่าและไม่ควรพลาดเมื่อมนุษย์ตายไปแล้วจะได้ไปเกิดตามผลของกรรมจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คือ 1. ไปเป็นพระโสดาบันพระอรหันต์นิพพาน 2. ไปชั้นพรหม 3. ไปสวรรค์เป็นเทวดา 4. กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ 5. ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน 6. ไปเป็นเปรตอสูรกาย 7. ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงมุ่งเน้นที่จิตเป็นตัวพาไปเวียนว่ายตายเกิดตามผลของกรรมและมนุษย์ได้พัฒนาเทคโนโลยีรับคำสั่งได้โดยตรงจากจิตที่อยู่ในสมองของเราแล้ว ซึ่งการพัฒนาเครื่องมือนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในทางการแพทย์ได้อาจจะทำให้เราเข้าใจศึกษาหาคำตอบจากจิตของมนุษย์ได้มากขึ้นอย่างเช่น เราสามารถพัฒนาเครื่องมือใช้สำหรับผู้พิการได้อย่าง เช่นตัดต่อทำคลิปทำงานออนไลน์ขายของของออนไลน์ สร้างงาน สร้างเงินให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสได้ ซึ่งจิตเป็นธรรมชาติขุ่นมัวยุ่งไปเป็นไปสืบต่อหวั่นไหวหนุนไปไม่สงบ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าพึงเป็นผู้มีใจไม่ขุ่นมัวอยู่เป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา พึงเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงแม้ด้วยอาการอย่างนี้เทอญ